ตลาพูนลาบครับ
มาแล้วค่ะ
แข่งเรือบ้านหนองหอย
รออยู่บนเวที
หรือว่าพบรักวันแข่งเรือ
เขากำลังเก็บรายละเอียดงานผมนะคะ ดูพี่ช่างแต่งหน้าทำผม แต่งกันเพิ่งให้โดลิกเลย <laughs> เลิศมาก
พี่น้องสารคามมาหลายบ่
ก็มีนกเลย เหมือนคิวแม่นกน้อยอุไรพรเลยค่ะ
ผู้ใดปรบมือขอให้มีเงินล้านในกระเป๋าขอให้หมันเข่าได้เงินล้านในกระเป๋าทุกท่านครับ
มาแล้ว ว้าววันนี้ปากสีแดงดูสดใส
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใสนำใจไม่ตรีดีงามของพี่น้อง
คนนี้พี่ช่างแต่งหน้าทำผมค่ะ แต่งหน้าวัน
มีหมอแค้นแฟนหมอลำพี่น้องน้องกรุงศรีพี่น้องชาว
วันนี้ถ่าย MV
จังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้ที่สละเวลามาให้กำลังใจกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับ
หลายซีนหลายช็อต อาจจะมีเหนื่อย แล้วก็อ่อนล้าเยอะนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพผู้มีเมตตาสูงให้โอกาสให้ความเชื่อใจไว้วางใจกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชในงานบุญมหากฐินครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านคุณพ่อทองแดงคุณแม่สมนึกศรีวิพันธ์
เศร้าเมีย
ครับคุณพ่ออ่อนศรีทรังคุณพ่อประทีปนามมนตรีแล้วก็
บ่ย่านบ่ทันบ่หัวามีเพลง
เด็กชายมหาโชค
อ่า
มาหัน
ปัจจัยตา
เออ
ครับซึ่งคณะเจ้าภาพของ
แลนมาตอนแห้ง
ใจสิ
เฮา
แห้งแห้งง
ขาด
ได้ตั้งกองบุญกอง
ก็เลยเศร้า
มหากฐินอยู่บ้านเลขที่4 หมู่ที่
บัดนี้
8 บ้านหนองชุมแสง
เพลงขึ้นจังศูนย์บัดนี้
อ่า
ตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮาท่านคณะเจ้าภาพบุญหลายสายเย้าบุญหลายสายใหญ่เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงเกิดความศรัทธาในพุทธศาสนาสร้าง
ก็บ่รู้ว่าเพิ่มเพลงนึกว่า อันนี้ บ่แม่นดอก
ผมติดอันขนตา
น้ำกระทำบุญเฮ็ดบุญมหากฐินเพื่ออุทิศ
ฉันบ่ได้อ่าน
ผมของขนตาเจ้า
ส่วนกุศลหาญาติผู้ล่วงลับไปแล้วแสดงออกถึงความกตัญญูและก็ความหักความผูกพันต่อบรรพบุรุษผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับนะครับให้โอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้มีความสุขทั้งสายหูสายตากันแบบฟรีๆมื้อนี้พี่น้องปรบมืออนุโมทนาสาธุกับท่านคณะเจ้าภาพเฮาแน่
บ่แม่นบอยหวานเด้เศษหวาน นี่เด้ ผู้แลนมานำกัน ไม่ใช่จวน แลนมาจนว่าเศร้าติ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับบ่ธรรมดาได้จองไว้ตั้งแต่ปี
เรียนมา
2564 คุณบ่จากคือกัน
สุดพลัง
อ่านเบิ่งใบสัญญาตั้งแต่ปี
บอสมือไม่ยบิดเด้ไม่ยบิดก็ไม่ยอาดส่งให้สคริปต์
64 นะครับคุณแม่เพิ่นโทรติดต่อโดยตัวเองว่าลูกสาว
ก็เลยมันบ่มีอย่างเปลี่ยนหมดมา
ญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศว่าสั่นมีแม่ผู้เดียวบ่ฮู้จัก
เมื่อนี้เพิ่นยากหลายอย่างเพิ่นเลยลืมติ
ยากอยู่ใส่
หยังดอกโทรมาอยากได้บอยกับแอนไปล่ำ
บ่ได้เห็นหน้าเห็นนวดอยู่นี่
เว้าสมมุติแล้วตั้งแต่ข่อยบ่ทันได้เอากันกับแอนอรดี
เอาติ นั่น เอาแล้วมันยังบ่เนี่ย
โอ้
อัน
บ่เป็นเสียแม่แนวข่อยนี่ล่ะสิมามึงมากูจังไดเดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่นั่นแท้เลย
กูโดดถีบนี่มันสิเอิ้นกูพี่อ้ายเด้
นั่นเด้ โอ้ยเนาะ อีกแล้ว
จังสี่แล้วเนี่ยมากวนสมาธิ
ความแม่ตรง
มื้อนั้น
กำลังสิเว้าเรื่องบุญเรื่องบาป
ติ
ก็มากวนเด้หน้าเวทีอยู่อั่นสกล
จังไดมามีม่านมาผจญพ่อใหญ่ตาเหลียกเอ้ยหากินข้อเอ้ย
ถอดเสื้อมาชี้หน้าเฮา อิหยัง
อ๋อ
บ่ฟังบ่รู้เรื่องดอกว่าอิหยังแต่ว่า
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องไปหลายพ่อหลายบ้านหนึ่งมันก็มีผู้หนึ่ง
อาริยบทมันบอก
ก็เป็นบ้าก็สิมาอิหยัง
พี่น้องน้องชุ่มแสงเฮานี่
ก็ด่าเอาซะ
ใจดีใจงามยิ้มแย้มแจ่มใสตอนรับเอาลูกเอาหลานเมิดบ้านอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่บางหันนี่คอย
มันรบกวนสมาธิอีหลีเด้
โยแม่นบ่ได้ยินเสียงอ่านปากก็พอเดาออกได้ว่าเขาว่า
ถามในแม่นพี่น้องผู้ใด
บ่แล้วเด้นั่น
อะหยัง
อันเป็นอย่างคือบ่พากันเอากันไปปัวก็ว่า
<laughs>
คือแม่นบ้าบ่พ่อก้ลัวที่บ่จัก
โอ ยเนาะ
โอ
เพิ่นกวดห้น้าเวทีตั้งแต่ช่วงตลกแล้วค่ะ
ย โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยคันกูสูงแล้วกูสั่น
พ่อใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
กราบขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆพ่อแม่อย่าฟังความหายเด้อมองไหนมันบ่ดีก็อย่าเอาหูใส่
ว่ายานหยังมันลูกลงอะเป็นตาย้าน เนาะ บางทีมันก็
เอามองมันดีไว้มองมันดีมันงามมันนี่ลูกหลานตั้งใจมันสมโพธิครับเอาความสวยความงามความยิ่งใหญ่อลังการกับผลงานปีที่9แอนอรดีครับ
ขึ้นเวทีแล้วค่ะ หวานๆปังๆค่ะมื้อนี้กาฬสินธุ์หุ่นดีจ้า
ปวดท้องเฟื่องปวดท้องห้องนะ
ห้องน้ำอยู่ไกลๆ
มาหันกับว่าปวด
<laughs>